สบายดีทุกคน ปาดติ หน้าบ่ได้ล้างเลยนี่นะ <laughs> ตาบวม ก็อยากเบิ่งคนงามเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปหลังเนาะ แต่ว่าคันอยากเบิ่งเห็ดปวกหลายมาเบิ่งคลิปนี้ <laughs> สาวแปหัวขวัญ สวัสดียามเช้า Good morning ไปหาเห็ดปวกมาทุกคน เพราะว่าเราเห็นเห็ดปวกน้อยหลายหลาย แต่บ่ฮู้ว่าเขาเยื้องกันเบิดแล้วบ่จัก คืนนี้เสียงหมาเห่าเบิดคืน สาวแปว่า เฮาน่ะบ่ได้ยินนะ เฮามาแต่นอนเนาะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นเพิ่นว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเนาะ เมื่อคืนนี้ฝันแล้ว ฝันว่าเขาไปหาเห็ดปวกจนเบิด เขาเอาจนเบิด เขานั่นได้สองสามกะต่า ผู้ใดประมาณ 10 กิโล เฮาได้สองสามดอกทุกคน แทบสิฮ้องไห้ แต่ว่าความฝันเขาบอกว่า ถ้าฝันร้ายสิกลายเป็นดีนะทุกคน <laughs> อันเนี้ย อันนี้บ่ได้ไกลเลยนี่ แถวๆ ข้างเถียง แถวข้างๆ เถียงเขาหลังนะเด้ ทางขาวนะ เดี๋ยวสิเห็นแล้วทุกคน บ่อนเดียวเห็นแล้วเมื่อวานนี้เด้นี่ ว้าว ผู้ใดมาตัดไม้แต่เช้าแท้ นี่ กล้องเฮานี่เห็นหุ่งอยู่เนาะ แต่ตาเฮายังบ่เห็นหุ่ง ตัวนี้แฮงหลาย สาวแปว่าใส่เสื้อสีดำมาทุกคน เขาจั่งบ่อยากเก็บ เขาจั่งบ่เห็นเฮา เห็ดปวกออกหลายในช่วงนี้นะ แม่นเบิด เอา พวกมันมาครบเลย อยู่ซื่อๆ เนี่ย บ่อยากเอาฮอดหมามานำ ย้านคนเห็นตอนเก็บเห็ดเมื่อวานนี่ล่ะ หากสาวรัดนะบอกบ่หยุดทุกคน ตื่น เอาแล้ว เสะ โอ้ย เอา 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 ท้องฮ้องอันนี้เห็นบ่ ช่างมาดิ โอ้ ใช่แล้วมาเห็นเด้อ โอ้ย หลีก หลีก ให้เอื้อยเก็บเห็ดก่อน โอ้ย จักมันเป็นอิหยังบอกน้อย มันดอกน้อยนะ มันบ่ดอกใหญ่ปานใด คือเมื่อวานดอกใหญ่ ออกตามป่าติ้วมันสิออกดอกน้อย เก็บ บัดล้างนี่เอ้ย 2 ชั่วโมงก็บ่ได้กิน ขี้ดินหลายจ้ะ ดูจ้ะ มื้อนั้นนะ เฮาเก็บเห็ดบักหลายนะ เฮาฟ้าวทุกคน มื้อนี้เฮาบ่ได้ฟ้าว เฮาต้องจิ้มเอาแบบใจเย็นๆ โอ้ย ทุกคนเห็นจนว่าดึงใบไม้บ่ออก จักเขาไปไสเบิด คนหาเห็ด เขาหายามคืนไป บางทีก็ยังบ่ทันพ้อเนาะ สั้นๆ หนึ่งเห็ดอันนี้นะ โอ้ย บ่จิ้มมันน่ะดีแล้ว ไปหักเอาลูก สั้นๆ มันน้อย มันน้อย นี่ ดอกน้อยๆ หนึ่ง เห็ดปวกจิกบ่ สร้างกล้องเด้ อันนี้สิบ่อนดอกใหญ่แน่เนาะทุกคน นี่ อึ๊บ มันคือออกบ่หลาย เอาปีกายนี่เก็บไปแต่แปรม่วนม่วน หรือว่าบางทีมันละออกเบิดบ่ นี่ติดใหญ่ ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าอยู่หั่น ส่ำอยู่นี่ อยู่หั่นนะ ส่ำอยู่นี่สามดอก คนละเบอร์กันเนาะ ทุกคน บ่ได้พ้อเห็ดปวกเลย แต่ว่าพ้อเห็ดตาบโพน เห็ดตาบโพนดอกสีแดงอันนี้มันสิใหญ่เนาะ อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใดนี่ อ่ะ ปล่อยซะลูก นี่ดอกนี่ใหญ่แฮง เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่ง ปกติมันสิออกดอกของจานนี่ บางดอกแม่ขามันเห็นบ่ แต่ว่านี่บ่อวบเนาะ ขามันแบบแตกๆ มันสิออกแบบ ออกเลยๆ แต่ยังบ่หลายปานใด ปกติออกเต็ม ตาบโพนนางัว ทุกคน เอาพ้อเห็ดปวก ป๊าด แป๊บหนึ่ง ມື້ວານນີ້ນະ ພໍ້ເຫັດແລ້ວເວົ້າດັງ ຫຼາຍຄົນມາເກັບນຳ. ມື້ນີ້ນະ ເຮົາພໍ້ໝູ່ເຫັດປາໄກ່ເນາະ. ໄປ ລຸຍ ລຸຍ ບາດນີ້. ເລີ່ມຈາກສອງດອກກ່ອນ. ຄົນຫຼາຍແຖວນີ້ ຍັງປາດຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ຫຼາຍ. ຫຼາຍ ແມ່ນເບິດເລີຍ. ຫຼາຍເດ້ ແຕ່ວ່າມັນອອກໃຈແລ້ວນະ.
ดอกใหญ่ ตัวนี้เนาะ ขี้ดินหลาย งามเนาะ เป็นหอย กำลังสิมากินเลย กินเห็ด ถ้าแม่นมีคนมาญาดเก็บนี่ก็บ่ได้พอแกงเลย ดอกใหญ่ ดอกนี้นะ จ่งบ่ได้เลยทุกคน เขาสิมาเก็บเอา เห็นจั่งใดเอาเบิด เพราะว่าบ่แม่นเจ้าของนา ขนาดเจ้าของนาเขายังมาญาดเอา มันกำลังออก กำลังออกเห็ดนะ หากปอกเกิด บ่เห็นดอก FC นะ เก็บมันกัน เหี้ยเข้าตากล้องมันได้บัดนี้ บ่แน่ใจว่ากล้องมันสินิ่งหรือบ่ แต่ว่า น้อยอีหลีอันนี้นะ งาม ดอกจูมได้หลาย เก็บม่วน แต่ว่าหลายยากยาก แม่นเบิดเลยทุกคน สามารถพบหมู่บ่แฮง แล้วก็เข้ากล้องแหละ หมาแมวบ่ เอ้า บ่คักเด้ เบิดใหญ่ส่ำนี้ทุกคน จูมมันนะ มันก็ถือกบบัดนี้ เดี๋ยวมันก็ เก็บแบบสบายใจเลยเนาะ เพราะว่ามันสวยแล้วเขาสิไปเบิดหาเห็ดนะ เมื่อกี้นี่พ้อคน แต่ว่าเฮาบ่ได้เอิ้นเขาเก็บนำ คือแบบมานไผมานมันหั้นนะ มาหาเห็ดนะ นี่ แบตก็สิเบิดเซล แบต 36 เนาะ 39 เนาะ โอ้ ปาดขามันถิ่มซื่อๆ มีดมันต้องคมดิ เก็บไปก่อน นี่ทุกคน เก็บแบบใจเย็นมาก ว้าว ดอกน้อยมันก็น้อยดีเนาะ แหม ยุงมาอีกแล้ว คันแม่นว่าเป็นดอกบานนะ โอ้ย เต็มกะต่า แล้วก็เก็บง่าย ดึงปุดดึงปุดดึงปุด แต่ว่าดอกจูมเราต้องไงเอาเนาะทุกคน เสียดายฮากมัน แต่เอาไปก็ยาวไป ฮากมันใหญ่ก็ใช่ ฮากมันน้อยตัดทิ้งทุกคน เริ่มสิบรรยายขึ้นแล้ว เริ่มสิบรรยายแล้ว เพราะว่าคาดว่าพอสมควรแล้วเก็บ ปกติออกมาหลายอยู่แต่นี่นะ
ทำนี้
ฮะ
ทำนี้
มันก็พ่นขึ้นมาก็มี คันมือ คันมือ <laughs> ไว้ก็จะเก็บนำ เชื่อว่าผู้ใดที่เคยเก็บต้องอยากเก็บแน่นอน มันเป็นดอกจูม มันเก็บม่วน ดอกจูม พ้อบ่ สาวแปรพ้อ ทุกคน เบิ่งกัน ทางเทิงนะเขาเก็บจนมุ่นเบิด มุ่นแบบสะทั้งขุดทั้งขวด ยังบ่ได้เมืออยู่เลย สิฮอด 8 โมงแล้วจ้ะ ได้แล้วปกคลิปหนึ่ง ป๊าด ได้แล้วทุกคน ปกคลิปนั้น อื้อหือ แค่มันพ้ออยู่บ่อนคู่บ่อนเป็นแบบนี้ก็สิคักนะทุกคน มันออกมาจากเทิง มันไปทางเทิงเขาเก็บ อ่ะ ดึง
มันมีดอกใหญ่ดอกน้อยส่ำกัน เอามีดใส่กัน
เก็บ เก็บไปเดียวก็ได้ มันอันเนี้ยดอกมันถือกรุ๊บแล้วตัวนี้นะ ทางเทิงนะเขาเจ้าเก็บหลายหลายทุกคน แต่ว่าอันเฮามาหาลำเขาแล้วเฮาได้ทางลุ่ม แต่ว่าได้หมู่วังใดนี่นะบักหลายหนึ่งตัวนั้นนะ อันที่เฮาเก็บวังใดที่มีดอกจูมนะคนละบ่อนได้นะ หลายตัวนั้นนะ แต่ว่าตัวนี้มีคนเก็บแล้วทางลุ่มมาแล้ว เก็บได้ปะ อุ๊ย <laughs> นี่แหละที่มาของคำว่า เหี่ยจาก อ่ะ เดี๋ยว บ่เห็นเก็บ ตัวนี้นะจูมเนาะ มันออกแบบคล้ายๆ แบบพ่อแม่ลูกเลย นี่เบิ่งไปเทิง อื้อหือ ดินบ่ตุ้ยๆ ปานใดเนาะ ไปทางพุ้นเด้อ ไปทางพุ้น มันจั่งบ่เห็นมือเฮา มันจั่งบ่บังกล้อง เก็บแบบใจเย็นเนาะ แบบ เออ นั่นแหละ เสียมนั่นแหละ ถือ นี่ก็ อันน่ะเฮาไง่ขึ้นนะไง่ได้เนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเห็ดปวก แต่ว่าห้ามเด็ดขาด อย่าขุดฮังปวกขึ้น หมายถึงว่าเฮาขุดดินขึ้นแล้วมันเป็นแต่ฮังปวกนะ ปีหน้ามาน่ะบ่ได้ออกเด้อเนาะไปเนาะ บ่เคยเห็นบ่อนใดที่ว่าเขาขุดฮังปวกแล้วเห็ดปวกออกอีก บ่ได้ออกเด้ มันสิย้ายไปบ่อนใหม่ทันทีเลย มันบ่ได้มักให้เฮาขุด อึ๊บ ว้าว ปากหวานแต่เช้าก็เลยมาเนาะทุกคน มีแต่ดอกจูม มื้ออื่นนี่คือสิได้มาใหม่ เดี๋ยวสิเลาะหาแบบรอบๆแถวนี้กันเนาะ ว่ามันออกหลายบ่ แล้วไปดึงหางมันนะทุกคน สิเมือแล้วก็เก็บผักติ้ว จนสวยอะไรนี่ประมาณ 8 โมง เพื่อสิล้างเห็ดแกงสุกนี่นะ เที่ยง แต่ว่าเฮาแกงตัวตอนเมื่อวานนี่ก็ยังอยู่ มันก็สิเป็นเห็ดเฮาเราได้หลายเนาะ <coughs> สิย่างเลาะเมือแล้วบัด เบิ่งคือบ่หลายเนาะ ที่แท้กะต่ามันใหญ่ <laughs> เบิ่งเอากะต่า <laughs> อันเต็มกะต่าตอนนี้นะบ่ต่ำกว่าประมาณ 5 โลไปจักนี่นะ ฮอดเจอเลยในกะต่าบักใหญ่ท้องปุ้ง ไปเมื่อปะ สำหรับคลิปนี้แหละก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย